ทำไมเราจำไม่ได้ว่าตอนเป็นทารกเราเคยทำอะไรบ้าง สวัสดีครับออฟ GoNoGuide อ่านสดก็จะเป็นบทความที่ออฟอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็เคยสงสัยไหมนึกถึงเรื่องตอนเด็กแล้วจำไม่ได้เลยโดยเฉพาะทารกเนี่ยเป็นไงวะตอนนั้นครับก็เป็นช่วงสำคัญของชีวิตอันนี้สรุปก่อน เพราะว่า เขาเรียกว่า ภาวะสูญเสียความทรงจำในวัยทารกทำให้ช่วง 2-3 ปีแรกเนี่ย ของชีวิตเนี่ยเราแทบจำอะไรไม่ได้เลย และถ้าจำได้มันจะเป็นยังไง บางทฤษฎีบอกว่าสมองที่ส่วนที่สร้างความทรงจำเนี่ยยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ก็เลยจำไม่ได้บางทฤษฎีก็บอกว่าความทรงจำนั้นยังอยู่แต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยมันถูกซ่อนเอาไว้จนเข้าถึงไม่ได้โอ้นี่มีคำสั่งค้นหาไหม ในอะไรนะตอนอายุ1 ขวบจำอะไรได้บ้างปุ๊บกดค้นหาทำได้ไหม ปัญหาคือสิ่งที่เราคิดว่าเราจำได้จริงๆอาจจะเป็นความทรงจำปลอม เหมือนเผื่อใครนึกออกว่าตอนทารกเคยทำอะไรอย่างนี้นะ คือเป็นความอาจจะเป็นความทรงจำปลอมที่สมองสร้างขึ้นจากเรื่องเล่าหรือรูปถ่ายทำให้ไม่รู้เลยว่าจริงๆเนี่ยอะไรคือของจริงงานวิจัยบางชิ้นยังบอกว่าทารกอาจจะจำได้แค่บางอย่างแต่เมื่อโตขึ้นกลับลืมไปหมด จนก็เป็นคำถามว่าความทรงจำพวกนั้นหายไปไหนซึ่งถ้าเกิดว่าเราจำได้หมดเลยตั้งแต่ตอนยังเป็นทารกเนี่ย เขาบอกว่าสมองคงยุ่งมากเลยเพราะว่ามันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลย ก็จะไม่มีที่เก็บให้ ที่ให้เก็บเรื่องใหม่ๆ ครับท่านั้นก็เพื่อนๆอยากฟังต่อก็ไปฟังที่ YouTube นะครับโอเคก็คือข่าวนี้นะครับ เอามาจาก bbc.com ขอขยับนิดหนึ่ง ครับ bbc.com หัวข้อทำไมเราจึงจำไม่ได้ว่าเคยเป็นทารก โดยเฉพาะเนี่ยนะ แม้กระทั่งตอนไม่เป็นทารกก็จำไม่ได้ มีอะไรก็ลืมหมด แต่ไอ้ที่จำได้คือสิ่งที่สำคัญมากๆยังกับว่าสมองของเราถ้าเปรียบเทียบกับmemory card SD card หรือ hard disk หรือของคอมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันมีพื้นที่จำกัดมากเลย คือมัน หมายถึงว่าพื้นที่ความทรงจำตื้นน่ะมันจำกัดมากเลยไอ้ความทรงจำลึกคือน่าจะเป็นส่วนที่ มันถ้าไม่จำเป็นจริงมันก็ไม่ผุดออกมา ไม่รู้จะเก็บไว้ลึกๆทำไมนะ ครับอาจจะเป็นว่าป้องกันความแบบฟุ้งซ่านอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เขาบอกว่าวันที่เราเกิดก้าวแรกของเราและคำพูดแรกของเราล้วนเป็นช่วงสำคัญในชีวิต แต่ว่าเรากลับจำอะไรไม่ได้เลยทำไมเป็นแบบนั้น ก็คือเขาบอกว่า มีการทำความเข้าใจกับเรื่องนี้มาหลายทศวรรษ ภาพที่เราจำได้ในช่วง 2-3 ขวบปีแรก ก็คือจำไม่ได้ <laughs> เป็นภาวะสูญเสียความทรงจำในวัยทารก ก็คือ มีนักจิตวิทยาจากมหาลัยในสหรัฐถกเถียงกัน2ประเด็นอันแรกก็คือความทรงจำช่วงวัยเด็กเรายังจำได้ แต่ว่าไม่สามารถเข้าถึงมันภายหลังได้หรือไม่ครับเพื่อนๆคิดว่าเป็นแบบไหน ยังอยู่นั่นแหละแต่ว่าเข้าถึงมันไม่ได้แล้วจะเก็บไว้ทำไม หรืออีกแบบหนึ่งคือเราไม่มีความทรงจำใดๆเลยจนกระทั่งเราโตก็คือ เหมือนไม่มีพื้นที่สมองก็คือเข้ามาแล้วก็ออกไป เลยจำไม่ได้เลยคือมีแต่ว่าอยู่ลึกมากหรือไม่มีจำไม่ได้ ก็คือเมื่อ นัก วิจัยส่วนใหญ่สันนิษฐานว่าทารกไม่สามารถสร้างความทรงจำได้ บางคนเชื่อว่าเพราะทารกขาดความรับรู้อย่างสมบูรณ์ในตัวเองหรือขาดความสามารถในการพูดเดี๋ยวนะถ้าเกิดเขาจำไม่ได้เนี่ยนะ เขาไม่มีความทรงจำอะไรเลยเนี่ยนะแสดงว่าทารกที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นลูกตัวเองหรือลูกใครก็แล้วแต่เนี่ย เขายังไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะยังไม่สมบูรณ์ ที่เห็นร่าเริงร่าเริงนั่นคือยังไม่ใช่เพราะว่าความทรงจำนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มนุษย์ยังคงเป็นมนุษย์ตามปกติก็คือเขายังไม่สมบูรณ์ หมายถึงถ้าเกิดเขาจำไม่ได้นะ <laughs> หรือเขาไม่ได้จำเนี่ยนะ ก็คือมีสมมุติฐานอีกอันหนึ่งคือเราไม่สามารถสร้างความทรงจำได้จนกว่าจะอายุประมาณ4 ขวบ อย่างนี้พ่อแม่ทำอะไรให้เขาก็จำไม่ได้หมดเลยเด็ก ถ้าเป็นแบบนั้น เนื่องจากฮิปโปแคมปัส <laughs> ครับเป็นส่วนหนึ่งของสมอง เป็น บริเวณสมองที่ทำหน้าที่สร้างความทรงจำยังไม่พัฒนาเต็มที่ มันมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่า2 เท่าในช่วงวัยทารกคือหมายถึงว่าจะมาใหญ่ขึ้นทีหลัง ดังนั้นประสบการณ์ต่างๆในช่วงแรกๆเราอาจไม่สามารถเก็บไว้ได้ เพราะว่ามันยังเล็กเกินไปไอ้ฮิปโปเนี่ย ก็มีการสแกนสมองทารก ก็เป็นความคิดขัดแย้งคือไอ้ที่พูดมานี่ยังไม่ฟันธง ก็คือสแกนทารก26คนอายุ4 เดือนถึง2 ปี แล้วก็วัด กิจกรรมของฮิปโป <laughs> ส่วนสมอง ก็คือจากนั้นเขาแสดงภาพหนึ่งให้ทารกดูร่วมกัน ดูร่วมกับภาพใหม่2 ภาพ วัดการเคลื่อนไหวของดวงตาของทารกเพื่อวิเคราะห์ว่าภาพใดที่ทารกมองดูมากกว่ากัน หากเป็นภาพเก่า นักวิจัยถือว่านี่คือสัญญาณว่าทารกสามารถจำได้ คือเหมือนว่าคนเราก็จะให้ความสนใจกับอะไรที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนถูกไหม แล้วทีนี้คือเขาก็โชว์ทีละภาพแล้ว เหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาเอาภาพเก่ามาโชว์อีกเนี่ย ลูกตาของทารกไม่ค่อยสายตามแสดงว่าจำได้ เมื่อฮิปโปแคมปัสของทารกทำงานมากขึ้นตอนเห็นภาพแรกเขามีแนวโน้มจะจำภาพดังกล่าวได้โดยเฉพาะถ้า ทารกมีอายุมากกว่า12เดือน แล้วความทรงจำเหล่านั้นหายไปไหน ครับก็คือยังไม่ชัวร์แหละตกลงได้จำได้หรือไม่ได้ ก็คือการ เดี๋ยวกันนะ ก็คือส่วนที่จำก็คือฮิปโปนี่ใช่ไหมแล้วก็ ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามีการสร้างความทรงจำในสมองส่วนนี้จริงไหม หากเราเก็บความทรงจำเหล่านั้นไว้จะก่อให้เกิดคำถามที่น่าสนใจมากว่าความทรงจำเหล่านั้นอยู่ที่ไหน ยังอยู่หรือไม่ แล้วเราจะเข้าถึงความทรงจำนั้นได้หรือไม่ แล้ว ถ้าเก็บไว้ทำไมถึงจะไม่ให้เข้า ครับใครยังจำตอนตัวเองเป็นทารกได้ ก็คือ เขาทดลองกับหนู หนูที่เรียนรู้วิธีออกจากเขาวงกตตั้งแต่ยังเป็นทารกได้ลืมความทรงจำนี้ไปเมื่อโตขึ้น แต่การกระตุ้นการทำงานส่วนต่างๆของฮิปโปแคมปัสเกี่ยวกับความรู้เดิมทำให้ความทรงจำนั้นกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง เอาว่าจำได้แต่จะจำได้บางอย่างอย่างเช่นแบบว่า งองแง เอาแต่ใจหรืออะไรประมาณเนี้ยจำได้ ก็คือ เดี๋ยวกัน ก็มีศาสตราจารย์ท่านหนึ่งเชื่อว่าทารกมีความสามารถในการสร้างความทรงจำอย่างน้อยก็ ถึงตอนช่วงเวลาที่พวกเขาสามารถพูดได้ เรารู้ว่าเด็กเล็กๆจะกลับมาจากโรงเรียนอนุบาลบอกเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและไม่สามารถบรรยายสิ่งเหล่านั้นได้อีกไม่กี่ปีถัดมาดังนั้นความทรงจำเหล่านั้นยังคงอยู่แต่เพียงแต่ไม่ฝังแน่น เพราะว่ามันเกี่ยวกับการพูดด้วยถ้าพูด ยังพูดไม่ได้ก็ ความเขาเรียกนะ โอกาสที่จะมีความจำมันก็จะยากนิดนึง คือยังสื่อสารไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าสื่อสารด้วยการพูดนะมันเหมือนการตอกย้ำความทรงจำ เหมือนเวลาพูดวิดีโอวีซ่าอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนหนึ่งที่เราพูดวิดีโอหมายถึงตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็เพราะว่า ตัวเองจะได้จำได้ <laughs> ฉันคิดว่าคำถามคือเราจะฝังความทรงจำเหล่านั้นไว้กับตัวมากน้อยแค่ไหนเมื่อเวลาผ่านไปความทรงจำเหล่านั้นจะเลือนหายไปอย่างรวดเร็วหรือไม่ และความทรงจำเหล่านั้นเป็นความทรงจำที่เราตระหนักรู้ในระดับใด เอาเป็นว่าจะเก็บหรือไม่เก็บก็ตามเนี่ยไอ้สิ่งที่จำเนี่ยมันมีประโยชน์แค่ไหน อาจเป็นความทรงจำปลอมหรือไม่ ก็คือสิ่งที่จะทำให้เข้าใจเกี่ยวกับภาวะสูญเสียความทรงจำในวัยทารก <laughs> พูดผิดซับซ้อนขึ้นไปยิ่งขึ้นคือ ความเป็นจริงที่ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะระบุว่าสิ่งที่ผู้คนคิดว่าเป็นความทรงจำแรกของพวกเขาเป็นจริงหรือไม่ถ้ามีใครบางคนบอกว่าโอ้ยจำได้ตอนทารกเนี่ยเคย แหกปากให้พ่อแม่มาป้อนนม อันนั้นคืออาจจะ มั่วไปเองหรือเปล่า บางคนอาจจำเหตุการณ์เฉพาะตอนเป็นทารกหรือตอนอยู่ในเปลได้ ความทรงจำเหล่านั้นไม่น่าเป็นความทรงจำที่แท้จริง เรื่องของความทรงจำคือมันมักเป็นการสร้างใหม่ หากมีใครบอกอะไรคุณและคุณมีข้อมูลเพียงพอเกี่ยวกับเรื่องนั้นสมองคุณก็สามารถสร้างสิ่งที่เหมือนที่รู้สึกเหมือนจริงขึ้นมาใหม่ได้ สิ่งที่เรากำลังมองอยู่จริงๆคือจิตสำนึกและจิตใต้และจิตสำนึกเป็นเรื่องที่ยากจะระบุได้ ปริศนาเบื้องหลังภาวะสูญเสียความทรงจำในวัยทารกสะท้อนถึงแก่นแท้ที่หล่อหลอมให้เราเป็นเรา มันเกี่ยวกับอัตลักษณ์ของเรา แนวคิดที่ว่าเราตาบอดในช่วงไม่กี่ปีแรกของชีวิต ซึ่งเราจำอะไรไม่ได้เลย ผมคิดว่าเป็น การท้าทายความคิดของผู้คนเกี่ยวกับตัวเราจริงๆ ในความคิดของออมนะ มันอาจจะ ถูกลบไปจริงๆก็ได้ ไม่งั้นเราเก็บไว้ อาจจะเลือกจะสมองเป็นตัวคัดแยก อาจจะเลือกจำแค่บางอย่าง ที่จำเป็นส่วนไอ้ที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาไม่ได้มีแล้วไม่งั้นเราเก็บไว้ทำไมถ้าเราไม่สามารถนึกถึงมันได้ แต่ว่า ธรรมชาติของมนุษย์ก็คือต้องเป็นแบบนี้ต้องจำอะไรไม่ได้เพื่อที่จะก้าวไปสู่ อนาคตข้างหน้า เพราะว่า สังเกตเลย คือ เขาเรียกว่า เราควรจะจำเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญที่สุดจริงๆถูกไหมเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นแบบไม่ควรจะจำเนี่ยถ้าเรายังจำมันอยู่เนี่ยนะเราจะก้าวไปข้างหน้าไม่ได้อย่างเช่นใครที่เคยมี สังเกตน่ะ ไอเรื่องที่แบบว่าจะจำได้แม่นจริงๆเลยเนี่ยมักจะเป็นเรื่องเลวร้ายแล้วก็บางคนก็ติดกับภาพเลวร้ายกลายเป็นว่าอาจจะสตั๊กคือติดอยู่ทั้งชีวิตไปเลยก็ได้กับความทรงจำเลวร้ายอันนั้น ฉะนั้นธรรมชาติของมนุษย์แล้วเนี่ยก็คือจะทำให้จำไม่ค่อยได้เพื่อที่จะ ใช้ชีวิตต่อไปครับอย่างเช่นใคร รุ่นปู่รุ่นย่า ก็อาจจะเป็นรุ่นสงครามเขามีความทรงจำเกี่ยวกับสมัยความยากลำบากแล้วมันก็ทำให้เขา ติดแงกอยู่กับ ว่าความกลัวว่าจะต้องกลับมาลำบากอีกไปชั่วชีวิต ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีมันก็ทำให้เขารอบคอบแต่ว่าอีกผลเสียอีกด้านหนึ่งก็คือก็ทำให้เขา ไม่สามารถ มีความสุขได้อย่างแท้จริง ก็คือเขาไม่ลำบากแต่เขาก็ มีแต่ความกลัวอะไรอย่างนี้อันนั้นก็คือสิ่งที่ไม่ควรจำหมายถึงว่าสิ่งที่ไม่ควรจำทั้งหมดก็คือถ้าเราสามารถเลือกได้เนี่ยนะคนที่มีประสิทธิภาพในความคิดน้อมเนี่ยก็คือเลือกจำเฉพาะเรื่องสำคัญ เพื่อที่จะ ปรับปรุงชีวิตตัวเองให้ เป็นคนที่ เก่งยิ่งขึ้นหรือดียิ่งขึ้นเพื่อให้ชีวิตในอนาคตดียิ่งขึ้นอันนี้โอเคครับก็คือไม่เกี่ยวว่าจำได้หรือไม่ได้แต่เกี่ยวว่าจำเรื่องที่สำคัญแล้วก็มีประโยชน์กับชีวิตในภายภาคหน้า ครับก็วันนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆ ต้องการติดตาม GoNoGuide ก็ดูได้ที่ gonoguide.com ที่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับถ้ามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอ